สวัสดีครับทุกคนผมคนบ้านบ้านขอรายงานตัวนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินเงินทองทองกันสักหน่อย โดยเฉพาะผู้ที่ใช้ mobile banking หรือว่า app ธนาคารนะครับ ตอนนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ หรือว่า DE เอาจริงแล้วนะครับ ใครที่ใช้เบอร์โทรศัพท์ไม่ตรงกับชื่อที่ใช้ mobile banking หรือว่า app ธนาคารนะครับ จะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่งเราต้องรีบไปแก้ไขโดยด่วนนะครับ สำหรับผู้ที่ใช้เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าซิมโทรศัพท์นะครับ ไม่ตรงกับชื่อที่ใช้ mobile banking โดยจะเริ่มนะครับดำเนินการตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกแปด ไปจนถึง สามสิบ เมษายน หกแปด นะครับ ถ้าใครนะครับเบอร์โทรศัพท์ไม่ตรงกับชื่อที่ใช้งาน mobile banking ต้องรีบแก้ไขข้อมูลนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ เราจะไม่สามารถใช้ mobile banking ได้อีกนะครับ ซึ่งตอนนี้ธนาคารนะครับ แต่ละธนาคารเริ่มส่ง เอส เอ็ม เอส เป็นลักษณะข้อความไม่แนบลิงก์นะครับ เชิญชวนผู้ใช้ mobile banking ไปอัปเดตข้อมูลนะครับ เพื่อป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับ สำหรับวิธีการเช็คเบอร์โทรศัพท์ของเราว่าเราเป็นเจ้าของหรือไม่นะครับ ง่ายๆนะครับทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าดอกจันตามไปด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเรานะครับ แล้วกดสี่เหลี่ยมกดโทรออกนะครับ จากนั้นจะมีหน้า pop-up เด้งขึ้นมานะครับ บอกรายละเอียดว่าเราเป็นเจ้าของซิมหรือไม่ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ภาพที่หนึ่งนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ไม่ตรงกับเบอร์โทรศัพท์ ขึ้นวันเดือนปีที่ตรวจสอบนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ นั่นหมายความว่านะครับซิมโทรศัพท์หรือเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้ทุกวันนี้ไม่ใช่เป็นชื่อของเรานะครับ สาเหตุอาจจะเกิดจากนะครับ เราอาจจะเอาซิมโทรศัพท์หรือเบอร์โทรศัพท์ของพ่อของแม่ของเพื่อนของเรานะครับ มาใช้งานนะครับ เบอร์มันก็เลยไม่ตรงกับหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองนะครับ ภาพที่สองนะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนตรงกับเบอร์โทรศัพท์ ขึ้นวันเดือนปีที่ตรวจสอบนะครับ จากนั้นจะมีรหัสนะครับเจ็ดหลักปรากฏขึ้นมา นั่นหมายความว่านะครับซิมโทรศัพท์ที่เราใช้ทุกวันนี้เป็นชื่อของเรานะครับ ซึ่งรหัสเจ็ดหลักนี้นะครับ เป็นรหัสสำคัญนะครับ เราต้องนำมายืนยันตัวตนกับ app ธนาคารของธนาคารที่เราใช้บริการนะครับ ธนาคารจะเริ่มส่ง เอส เอ็ม เอส ไปทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่ลงทะเบียน mobile banking นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ โดยจะไม่แนบลิงก์นะครับ ลักษณะก็คือส่งแต่ข้อความเพื่อเชิญชวนให้เรานะครับ ไปแก้ไขข้อมูลนั่นเองนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ปรับปรุงข้อมูลให้รีบไปปรับปรุงข้อมูลนะครับ เพราะว่านะครับถ้าเราไม่ปรับปรุงข้อมูลภายใน สามสิบ เมษายน หกแปด นะครับ เราจะไม่สามารถใช้งานแอปของธนาคารได้เลยนะครับ